มาอยู่ในจุดศูนย์กลาง แล้วทุกข์ทั้งหลายที่ โหมตัวเข้ามาเต็มที่ถึงกับว่า จะอยู่ไม่ได้แล้วเรียกว่าจะไปแล้ว ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พอหดทุกไอความความ ทุกข์ทั้งหลายหดวูบเข้ามาความรู้นี่มันหดวูบความทุกข์ก็เข้ามาพร้อมกัน พอถึงนี้แล้ว ตรงกลางนี่แล้ว ร่างกายก็เป็น <coughs> ท่อนไม้ท่อนฟืน ไม่มีการเจ็บการปวดทุกขเวทนาอะไรไม่มีรบกวนเลยเงียบหมดเลย อันนี้เหลือแต่จิตที่จะออกนะนี่ละเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่นี่มันไม่เผลอนั่นสิมันมันมีเย็บนะ ที่มัน รวมเข้ามาแล้วเนี่ย ทุกส่วนเป็นท่อนไม้ท่อนฟืน ไปหมดไม่มีความหมายแล้ว แต่จิตมันไม่ละตัวเองสิมันเป็นธรรมชาติ